มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดที่ให้น้ำจิ้งหรีดเนาะค่ะ แบบง่ายๆ อุปกรณ์ก็สิมี ขวดน้ำ ขวดน้ำอัดลมค่ะ เลือกแบบชนิดแข็งๆเลยค่ะ เวลาใส่ผ้าลงไป มันจะบ่มีรอยต่อหม้องนี้นะคะ จิหล่อสิได้ลงไปได้ แล้วก็ผ้าสำหรับใส่ลงไปในขวดให้น้ำนะคะ คัตเตอร์ กรรไกร เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราสิแกะสติกเกอร์ออกก่อน แล้วก็กรีดขวดตามเส้นตรงนี่ค่ะ ขวดที่เรากรีดแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็พับผ้าหรือบ่พับก็ได้ค่ะ ยัดลงไปนำรอยต่อของขวดที่เรากรีดไว้ เมื่อยัดผ้าเสร็จแล้วลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราพับลงนิดนึง หลังจากนั้นเราก็สิใช้เลื่อยตัดเหล็กขูดรอบๆข้างขวดค่ะ เพื่อสิให้มันเป็นรอยหยาบแล้วก็ให้จิหล่อไต่ขึ้นมากินน้ำข้างบนนี้ได้ บนผ้านี้ได้ค่ะ หลังจากที่เราขูดแล้วก็สิลองไปใส่น้ำเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใด เราใส่น้ำแล้วขวดก็สิเป็นลักษณะนี้นะคะ จิหล่อมันก็สิไต่ขึ้นไปนำนี้ แล้วก็มาดูดกินน้ำข้างบนผ้า เดี๋ยวเราสิลองเอาไปลงในบ่อจิหล่อที่เราเลี้ยงไว้ ว่าสิเป็นลักษณะใดเนาะค่ะ จากที่เราเฮ็ดแล้ว เราก็เอามาให้จิ้งหรีดของเราได้กินน้ำเนาะค่ะ เอาลงมาในบ่อจริง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ